ออกมาผมก็เป็นฝั่งใหม่ เอโกกีที่มันเป็นของใหม่ เทียบหัดใหญ่รอบ 5 โมง เดี๋ยวถนนใหม่
ไปครับ85ไหลไปครับ ตู้ครับ5ตู้ไหลไป5ตู้ครับ4ตู้ครับ4ตู้3ตู้ครับ85ไหลไปครับ3ตู้ครับ3ตู้2ตู้ครับ85 2ตู้ครับ2ตู้ไหลไปครับไหลไป85ไหลไปครับ2ตู้
บ้านโป่งมาช้าประมาณ5 นาทีนะครับ
ตู้ครับไหลไปครับ1ตู้ครับ1ตู้
ตู้ไปนคร4ตู้ตู้แอร์
1ตู้ครับ 85ไหลไปครับไหลไป85ไหลไปครับไหลไปครับ1ตู้ครับ1ตู้5เมตรครับ5เมตรครับไหลไปครับ5เมตร3เมตรครับ3เมตรหยุดได้เลยครับ85หยุดได้เลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ตู้ตัดสุราษฎร์2ตู้นะฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
หน้าโดยสารเรียบร้อย